สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ
โอเค
วันนี้นะคะหมอเจหมอลิลลี่นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
อืม
ถ้าเรามาเจอกันนะคะสองคนเราก็จะมีเรื่องมาแชร์กันอีกแล้วนะคะ
ใช่
วันนี้ topic หัวข้อที่เราจะมานำเสนอก็คือ สิ่งที่หลายๆคนสงสัยเกี่ยวกับการดูดวงนะคะ
ใช่
เดี๋ยวอยากจะให้หมอเจมเล่าเลยดีกว่า
อืม
ว่าแบบอยากจะมีอะไรมาแชร์นะ
ใช่
สิ่งที่หมอเจเจอว่า คำถามหรืออะไรก็ได้ข้อสงสัยที่เจอที่สุด
อืม ใช่คือเวลาดูดวงเนาะเวลาคนมาเขาก็รู้สึกว่า
อืม อืม
happy ที่จะคุยนู่นเนี่ยพอคุยเสร็จหลังจากความ happy ทุกอย่างแล้วอะสิ่งที่ถามตามมาเสมอคือ ดูอีกทีได้เมื่อไหร่คะ ดูบ่อยได้แค่ไหนคะ
อยากดูแล้วอะค่ะหมอ
เออหรือว่าแบบว่าเอ๊ะครู
อยากดูแล้วแต่เพิ่งดูไปอาทิตย์ที่แล้วได้ไหมคะ
ใช่แบบหมอคะคือแบบอยากดูอีกดูบ่อยๆดวงช้ำจริงไหมคะอะ
เออ อ่า อ่า
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือจะเป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยมากถามว่าดูบ่อยหมอ
อืม
happy ไหม happy สิคะ happy มากโอ้
ได้เงิน <laughs> อุ๊ย
มันก็มันใช่ไหมมันก็จะต้องแบบว่า
ใช่ มันควรจะ มันควรจะ
มันก็ถือว่าโอเคอันนี้มันคือวิชาชีพเรามันเป็นรายได้กลับเข้ามาเราก็ต้อง
อืมอืมใช
happy อยู่แล้วแต่ถ้าในความคิดของเจจริงๆต้องเข้าใจก่อนว่าด้วยดวงอะค่ะเขาเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้ว
่ อืม อืม
เนาะดังนั้นอย่างเจดูอะเจบางครั้งเจต้องเช็คตัวเองเนี่ยคือเช็คอยู่เรื่อยๆสม่ำเสมอ
หมอเจเช็คอะไรทุก 10วัน ทุก7วัน
โดยปกติอะค่ะจะเช็ค
อืม
อย่างน้อยๆต้องมีอาทิตย์ละครั้งที่คอยดูอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วดูเพื่ออะไรดูเพื่อเช็คดาวเช็คการเดินของดาว
อืม อืม
เนาะดังนั้นแล้วก็เช็คเพื่อเรียนด้วย
อ่ะ
อ่ะเราก็จะเรียนอยู่ตลอดดังนั้นหมอดูเวลาเรียนอะค่ะเขาเช็คกันแทบจะทุกวันอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเรื่องที่ดวงช้ำโอ้โหไม่งั้นคนที่เป็นหมอดูทั้งหมดหรือคนที่เรียนทั้งหมดช้ำกันไปแถบแล้วค่ะ
อ่ะ
อ่ะถ้าอย่างนี้อันเนี้ยดังนั้นประเด็นในเรื่องดวงช้ำเจ๊บอกเลยว่าตัดไป
ของหมอลิลลี่นะคะ
ถ้าในมุมเรานะอืม
ส่วนตัวเช็คดวงบ่อยแค่ไหน ไม่ค่อยบ่อย บางทีแบบเดือนถึงเดือนครึ่งหรือว่าบางทีก็แบบ10วัน
อืม อืมอืม
อันนี้10วันคือจะบ่อยสุด ในกรณีที่เรารู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องมันยังไม่เสถียรนะคะ
อืม อืม
เรื่องบางเรื่องมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับความคิดเห็นนะคะ ดูได้ทุกๆ10วันนะ
อืม
แต่ในสถานการณ์ที่เราตามเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่แล้วมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่เสถียรเท่าไหร่ยัง
อืม ไม่เคลียร์ไม่อะไร
พูดภาษาไทย
อืม
stable เท่าไหร่อะไรเงี้ย
มันยังไม่ stable เออ
ใช่มันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเช็ค แต่ถ้าเป็นแบบดวงรวมขนาดทั้งปีอะเช็คทุกประมาณแบบ2-3เดือนเช็คทีแบบใหญ่ๆเรื่องใหญ่ๆเฮ้ยการเงินการงานทิศทางไปในแบบไหนอะไรเงี้ยจะเช็คแบบนั้นไม่บ่อยแต่ถ้ามีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่อยากจะเช็คแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยเงี้ยจะเช็คแบบทุกๆ10วัน
ไม่ อืม ใช่ อืม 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 อืม
ประมาณนั้น
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นในมุมเจอะเนาะเอาจริงๆอะค่ะถ้าสมมติอยากเช็คจริงๆอะอันเนี้ยคือตามสะดวกของลูกค้า
อืม
แต่ว่าอย่างที่เจบอกเนาะว่าตามจังหวะการเดินของดาวใหญ่ๆที่จะบอกกับลูกค้าอยู่เสมอแล้วอะค่ะอย่างดาว ที่ดูแล้วมันเขาเรียกเหมาะสมที่สุดละกันมันจะย้ายอะค่ะทุกเดือน ถ้าเดือนละครั้งบางครั้งเราอยากจะดูก็ได้ก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ถ้าสมมติว่ามาเช็คดวงกับเจจริงๆแล้วเจดูให้เทรนด์อะมันยาวอยู่แล้ว
อืม อืม
ดังนั้นนะคะช่วงเทรนด์ภาพรวมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูในระยะหลักปีให้อยู่แล้วดังนั้นถ้าช่วงเวลานั้นคุณไม่ได้มีเหตุจำเป็นก็ไม่ได้แนะนำให้ดูแต่ถ้าสมมุติว่ามีเหตุต้องตัดสินใจมีเหตุ
อืม
detail บางอย่างที่แบบว่าเอ้ยไม่แน่ใจอยากทราบเพิ่มเติมอ่ะอันเนี้ยมาได้เจไม่ได้ซีเรียส
เนาะ ใช่ ใช่อันนี้ก็เห็นด้วยอืม
แต่ แต่มันจะมีข้อนิดนึงว่าแต่ บางอย่างอะค่ะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือมันเป็นเรื่องที่แบบ detail แบบโอ๊ยมันนิดเดียวอะอันเนี้ยเจอยากให้ใช้วิจารณญาณของตัวเองในการตัดสินใจด้วยเพราะไม่งั้นนะคะการดูดวงตลอดเวลา
อืม
มันกลายเป็นว่าคุณน่ะ จะใช้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับขาดความมั่นใจในตัวเองอันเนี้ยมันส่งผลถึงบุคลิกของบุคคลด้วยอืม
อ่ะ มีบอกแล้วกี่เรื่องหนึ่งคืออย่างเช่นคำถามเดิมเป๊ะเลยนะ
อืม อืม
แต่อย่างเช่นหมอดูบอกว่าเออให้รอประมาณ2 เดือน แต่ลูกดวงรอไม่ไหวแล้วแล้วก็ถามคำถามเดิมเชื่อไหมว่าเราเคยเทสแล้วมันคือคำตอบเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นแล้ว
อืม อยากรู้อีกแล้วอะเออ มันไม่ได้ต่างอันนี้จริง
อันเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องมาเสียเงินซ้ำๆหรือ
อืม
ในบางครั้งเรารู้สึกว่ามันเราอยู่ที่ปรับจิตใจอะค่ะให้รอได้ไม่ได้เพราะหมอดูบอกไปแล้วว่า2
ใช่ถูก
เดือนแต่คุณแบบเฮ้ยฉันผ่านไปแค่2
อืม
อาทิตย์2 วันอะ
อยากรู้อีกแล้วอะเออ
มันรอไม่ได้แล้วอะแต่เรื่องเดิมนะ
อันเนี้ยเข้าใจจริง
อันเนี้ยคือหมอดูบอกว่า จะดูสักกี่ครั้งอะค่ะมันก็เหมือนเดิมเพราะมันคือคำถามเดิมอะไรเงี้ย
อืม ใช่อันนี้จริง
แล้วก็คือผ่านการเราก็เคยลองละเรา
มันเทสแล้วพูฟแล้วอะเออ
เหมือนเดิมมาทุกคนแล้วคุณจะดูให้มันเปลืองเงินทำไมอะไรเงี้ย
มันไม่ได้ต่าง จริง
อันเนี้ยหมอดูก็จะ ถ้าเป็นคำถามเดิมนะ
อืม
แล้วเราก็หมอดูก็จำได้นะบางทีหมอดูจะจำเพราะว่า
เออ
เราก็เฮ้ยเราก็ไม่ได้อยากจะได้เงินขนาดนั้นถ้ามันเป็นแบบ
อืม คือมันไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะอันเนี้ยเจต้องบอกก่อนแต่ว่านอกจากบางเคสซึ่งบางเคสเจยอมดูให้นะ
ใช่ใช่ อืม
อย่างเช่นมีคุณแม่อันเนี้ยคือเขากังวลเรื่องลูกมาก
อืม
แต่ว่าอันนั้นเป็นสถิติใหม่ของเจเลยนะเดือนเดียวดูถี่มากคือ1เดือนเนี่ยดูไป3รอบซึ่งเป็นคำถามเดิมเลยแต่เป็นคำถามเกี่ยวกับลูกซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยคือมันเป็นความกังวลของคุณแม่เยอะ ดังนั้นทั้ง3รอบอะค่ะมันเป็นทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลย
อืม
ดังนั้นมันก็คือต้องเหมือนกับคุยด้วยแล้วก็บอกเขาว่ามันเป็น trend เดิมดังนั้นคุณแม่ต้องสบายใจ
แต่โอเค แต่โอเคให้เข้าใจเนาะบางที
อืม
มันก็คือ
เคสอย่างเงี้ยพอดูให้นะอืม
เช็คได้ทดลองได้หมด
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งสมมตินะเหมือนหมอเจบอกอะคุณแม่ดูเรื่องเดียวสามเดือนละ3
่ อืม
ครั้งเลยแล้วคำตอบก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครั้งหน้าคุณแม่ต้องรู้แล้วนะคะว่าถ้าเป็นคำถามเดิมคุณแม่ recheck แล้วนะว่ามัน
ใช่ ใช่ไม่เออแต่อันเนี้ยเข้าใจคุณแม่นะเพราะว่าโอ้คุณแม่แบบกังวลมากอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจนะกังวล แต่จริงอยากบอกลูกดวงเลยว่าแบบถ้าเรื่องเดิมนะ เหมือนเดิมถ้าแบบให้รอแบบระยะเวลาเท่าเดิมก็คือเหมือนเดิมจริงเพราะว่าของตัวเองก็เหมือนกันบางทีเราก็ร้อน่
จริง อืม ใช
เราก็ไม่ใช่ว่าคนที่จะรอได้กันแบบขนาดนั้นนะอุ้ยบอก
อืม
3 ถึง 6 เดือน เฮ้ยฉันก็ต้องอยากรู้แหละแต่เข้าใจอันเนี้ยมันนาน
มันรู้สึกนานเนาะ เออ
follow ได้เพราะว่ามันอาจจะมีปัจจัยเปลี่ยนเช่นตัวเราเองเปลี่ยน
อืม ถูก
เขาเปลี่ยนหรือสมมติคนจะถามเรื่องความรักเนาะ
อืมสถานการณ์รอบข้าง
ถามเรื่องความรักว่าแบบเอ้ยเขาจะแบบยังไงกับเราต่อแต่เอ้ยมันต้องรอนะประมาณเนี่ย3
มุมมอง อืม
ถึง 6 เดือนให้เขานู่นนี่อะไรก็ว่าไป
อืม
แต่เราเฮ้ยมันตลอดเวลาที่จะรอได้ไง3 เดือนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนถ้ารออย่างเงี้ยเราเปลี่ยนได้มันก็เช็คได้
อืม ใช่
เราก็มองว่าแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่เคส
จริง ใช่ดังนั้นน่ะค่ะถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องที่อยากรู้
อืม
มันเป็นเรื่องใหม่ๆอยากจะดูเพื่อช่วยหรือเพื่อ confirm ในเรื่องของการตัดสินใจ
อืม
อันเนี้ยดูเถอะไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติมันเป็นเรื่องเดียวซ้ำๆๆๆอะเจว่าอันนั้นน่ะ อย่าดูเลย
ต้องไปปรับทัศนคติด้านจิตใจ
มันคือใช่ปรับทัศนคติแล้วก็ฝึกความอดทนตัวเองด้วยฝึกความอดทนในเรื่องของการรอคอยการในเรื่องของความหนักแน่นทางด้านจิตใจด้วยดีกว่า
ใช่ แต่ถ้าอยากหาคนคุยคุยกับหมอดูแล้วสบายใจก็ได้แต่ต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้เปลี่ยน
อืม ก็มา ก็มา ใช่เพราะไม่งั้นบางทีมาอ้าวเหมือนเดิมเลยค่ะอ้าวแล้วจะให้มันเปลี่ยนอะไรล่ะคะดังนั้นบางทีคนดูอ้าวเซ็งอะทำไมเหมือนเดิมอะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนอ้าวคือบางทีต้องถามนะว่าตกลงอยากรู้ในสิ่งที่มันจะเป็นหรืออยากฟังในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ยินน่ะ
อืม ใช่ ใช่ใช่ เพื่อให้ดวงเปลี่ยนหรือจะเออเนี่ยอันเนี้ย ใช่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 เป็นแบบนั้นจริง
เอออันเนี้ยต้องถามตัวเองนะ ดังนั้นน่ะบางทีเราต้องเข้าใจดังนั้นการดูดวงอาจจะว่าจะพูดเลยว่า ต้องเข้าใจนะพื้นฐานของตัวเองพื้นฐานของสภาพแวดล้อมเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์ของคนรอบข้าง
ๆอืม อ่าโอเค
ดังนั้นต้องมีความเข้าใจตรงเบสนี้นะแล้วยูต้อง
อืมอืม
รับด้วยนะไม่ใช่ว่าเข้าใจนะ
ต้องเข้าต้องแต่
แต่ไม่เอาอะเออไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้หมอดูไม่ได้คาดหวังนะว่าจะให้
อันนี้ต้องแบบ ใช่ คุณต้องไป
สิ่งที่เราพูดไปแล้วเขาสามารถทำได้แต่อย่างน้อย
เก็ตได้ทั้งหมดถูกให้เข้าใจไปก่อนดีกว่า
ให้เข้าใจก่อน เข้าใจอาทำได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันเพราะทุกคนมันก็ต้องใช้เวลาที่ไม่เหมือนกันแต่ให้เข้าใจที่สิ่งที่จะสื่อก่อน
ถูกต้อง ใช่ๆแต่ยินดี อืมแต่ยินดีนะที่เข้ามาแล้วได้พูดคุยได้ปรึกได้พูดคุยได้ปรึกษากัน
เนาะ ใช่ใช่ ใช่อยากจะหาเพื่อนคุยบางทีคำถามเดิมก็โอเคมาคุยกันเพื่อรับพลังบวกกันทุกคน
แฮปปี อาก็ได้ถ้าสมมุติว่าเออเป็นคำถามเดิมแต่รู้สึกว่าจิตใจมันไม่ไหวจิตใจมันนอยอะเอาจริงๆเพราะว่าอย่างที่หลายๆลูกค้าหลายคนลูกดวงหลายคนนะคะมาดูก็คือแบบบางครั้งการกลายเป็นว่ามันจิตตกอะมันอยากได้ใครสักคนน่ะค่ะที่ได้พูดคุยบางครั้งเรื่องบางเรื่องที่เราได้รับฟัง
อืม อืม อืม
เจได้รับฟังมาอย่างเงี้ยลูกดวงหลายท่านบอกเลยบอกว่าเป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถบอกกับคนใกล้ชิดได้บอกกับเพื่อนสนิทได้บอกคนในครอบครัวได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือเสียว่าเราเป็นอีก
ใช่
อีกช่องทางหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่คุณสามารถได้ระบายในเรื่องพวกนี้แล้วก็ลองดูซิว่าทิศทางในความคิดเห็นหรือสิ่งที่หน้าไพ่บอกหรือพื้น
ใช่
ความทิศทางในเรื่องของพื้นดวงที่จะเป็นไปอะค่ะมันจะอาจจะให้ข้อคิดแนวคิดกับคุณในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือเปิดมุมมองคุณในอีกภาพหนึ่งที่คุณคิดไม่ถึงก็ได้อันนี้ก็ยินดีมากๆอืม
อืม อืม อ่ะโอเค คำถามต่อไปที่เจอ
อืม
มีอีกไหมหมอเจ
อืม คำถามอันนี้ใช่ไหม
อะไรเจอบ่อยเกี่ยวกับการดูดวง
จริงๆอะมันมีเยอะมากเลยเนาะเราจะเป็น EP ต่อไปไหม
ไม่เป็นไร ต่อเลยได้เลยอ่ะอีกสักคำถามหนึ่ง
เอาเลย ต่อได้เลย อีกสักคำถามหนึ่งเนาะ
เออ
บางคนชอบถามว่า เพราะว่าเจอะจะดูได้ทั้งไพ่ยิปซีทั้งโหราศาสตร์
อืม
แล้วก่อนหน้านี้บางทีก็ให้เลือกละกันจะดูไพ่ยิปซีหรือโหราศาสตร์แล้วทุกคนจะชอบคำถาม จะให้ดูอะไรดีอะคะศาสตร์ไหนดีกว่ากันล่ะคะเอาจริงๆนะมุมมองเจนะหลังๆอะเริ่มใช้พร้อมกันแล้วนะแต่เจจะบอกอย่างหนึ่งว่า
อ่า
มันมีเรื่องของดูการดูดวงการดูโหการดูดวงทั้งหมดเนาะมันมีเยอะมาก
โอเค
โอ้มันมีเยอะเลยนะ
งั้นก็คือคำถามที่เจอบ่อยอ่ะ
อืม
หมอลิลลี่ขอสรุปก็คือ โหเขาเรียกอะไรศาสตร์ไหนแห่งการดูดวงที่ดีที่สุดหรือ
ศาสตร์ของการดูดวงอืม
work ที่สุด
เออ
อันนี้คำถามที่หมอเจเขาเจอบ่อยใช่ไหม
บ่อยบ่อยบ่อยเจอบ่อยมาก
เอออย่างที่รู้เนาะมันมีเยอะมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นเลข
มี ดูดวงจีน
ดูเลขอีกดูโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันออกโหราศาสตร์ตะวันตกอะ
ดูดวงไทย โอ้มีทุกศาสตร์
โหราศาสตร์พม่าอะไรเยอะมาก
มีแล้วก็มีเลขฐานเจ็ด มีดูอะไรนะ
เลขค่ะ
ดูเยอะอะดูอักษรรูนอ่า
เออมี
พวกเนี้ยดูหินดูลายมือลายเท้าเยอะใช่มีไพ่
ไพ่ก็มีหลายไพ่มาก
Oracle ไพ่พระพิฆเนศไพ่พรหมยาน
<laughs> ใช่
อ่ะอันเนี้ยก็คือจะเป็นลักษณะ detail ที่แตกต่างกันไปเอางี้ละกันแต่ว่าทิศทางในการดูแล้วอะค่ะ เราต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่จริตของลูกค้า
ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นอืม
ชอบแบบไหนดังนั้นนะคะลองดูได้หลายๆศาสตร์เพราะจริงๆแล้วที่เรามา
ใช่ใช่
test test เช็คกันทิศทางแนวโน้มค่อนข้างคล้ายกันนะ
อืมอ่ะแต่สำหรับตัวหมอลิลลี่จะคิดว่าอย่างเช่นพวกดูกราฟชีวิตอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเป็นดูภาพรวมหลักๆในช่วงชีวิตในส่วนตัวที่คิดแบบนั้นแล้วก็แต่ถ้าเป็นพวกไพ่อะค่ะมันเหมือนดูช่วงสั้นๆแล้วก็อนาคตอันใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ในมุมเราอ่ะ อืม อ่า อ่า อืมแล้วใช่แล้วแต่สโคป
ซึ่งมันอยู่ที่พอยเราบางหมอเขาก็สามารถดูรวมได้ก็จะโอเค่แต่ว่าอย่างส่วนตัวคิดว่า
อืม ใช
ถ้าเป็นกราฟชีวิตช่วงชีวิตอะ อ่ะเราก็ดูแนวโน้มชีวิตเราว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนได้แต่ว่า
อืม
มันอาจจะลืมหรือมันเราเชื่อว่าเปลี่ยนได้เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบอะไรที่มันไม่เกิน
อืม
ไกลๆ
อืม
แต่อันนี้คือแล้วแต่
ใช่ดัง
อาจจะดูรวมดูด้วยหลายๆศาสตร์ได้เนี่ย
ถูก ดังนั้นเจก็เลยทุกวันนี้เจก็เลยจะใช้การดูไพ่ยิปซีประกอบโหราศาสตร์ไปเลยดังนั้นคือจะเจก็จะดูว่าโอเคสถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไงแล้วจะดูภาพในระยะยาวๆกว้างๆให้อยู่แล้วคือทิศทางและแนวโน้มแล้วก็มาถามเจาะลึกในแต่ละ
อืม อืม
detail ที่เขาอยากรู้ดังนั้นนะคะแล้วแต่จริตของคุณเลยว่าคุณรู้สึกว่าถูกจริตกับศาสตร์ไหนมากกว่ากันอันนี้แล้วแต่บุคคลจริงๆ
ใช่ เพราะว่าส่วนตัว ดูไพ่ทางจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม อืม
เราเน้นการพัฒนาจิตค่ะทุกคน
อ่าถูก
วันนี้คุณอาจจะยังไม่ได้พัฒนาจิตในด้านต่างๆเนี่ยเชื่อไหมว่าถ้าคุณผ่านการพัฒนาจิตที่มันสูงขึ้นอ่ะ
อืม ค่ะ
ชีวิตคุณจะเปลี่ยน แล้วค่อยว่ากัน
อืม ใช
ถ้ารู้สึกว่ามันเปลี่ยนอย่างที่บอกว่าดูดวงบ่อยแค่ไหนคนเรามีระยะเวลาในการพัฒนาไม่เท่ากันทุกคนบางคน่อาจจะใช้เวลาแค่2เดือนคิดได้3วันคิดได้ก็มีนะหรือแบบเป็นปีถึงกว่าจะคิดได้บางคนโอ้4-5ปีก็ยังไม่ได้พัฒนาในจุดในบางเรื่องเพราะฉะนั้นแล้วก็เลือกในเวที่ตัวเองเหมาะสมนะว่าเลือกศาสตร์ไหนที่มันเหมาะกับตัวเอง
่ ใช อืม ใช่ มากที่สุดดีกว่าใช่เพราะจริงๆ
อ่ะ เออ มันไม่มีอะไรดีกว่ากันมันมีแต่ว่าอะไรที่เราชอบถูกใจถูกจริตเออ
ใช้คำว่าถูกจริตดีกว่าถูกใจถูกจริตอันเนี้ยคืออันเนี้ยคืออันเนี้ยเราจะรู้สึก
แล้วแต่
match กับชีวิตเราเองแล้วถูกไหมดังนั้นน่ะค่ะเจถึงบอกลูกค้าตลอดว่าบางทีอะการดูดวงอะค่ะเหมือนกับ
อ่ะ อืม
เป็นการส่องกระจกแต่เขาจะส่องในมุมที่เราแบบเฮ้ยบางครั้งอะค่ะเราดูมุมอย่างเดียวสมมุติว่าเฮ้ยเราสวยอยู่ข้างขวาเราก็จะดูแบบเฮ้ยมุมขวามันโอเค่อะแต่บางครั้งอะค่ะหมอดูเขาจะดูเฮ้ยมุมซ้ายของคุณเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะ
ใช อืม
มันเป็นการเปิดมุมให้คุณด้วยซ้ำดังนั้นมันจะทำให้คุณน่ะเข้าใจในความ เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นแล้วกันว่าด้วยพื้นฐานน่ะยังไงข้อดีข้อเสียของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยเจว่ามันทำให้คุณแบบเฮ้ย เปิดใจแล้วลองรับดูแล้วมันสามารถวางแนวทางชีวิตที่มันจะดำเนินต่อไปได้ดีกว่า
ค่ะ ใช่ ให้มองเป็นการดูดวงอะค่ะคือมาคุยกับหมอดูอะช่วยอย่างน้อยก็หาคนคุยหรือหาทัศนคติที่มันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็นถ้าพูดถ้าเรา
อืม ใช่ เปิดโลกมุมบวกดีกว่า
มันเหมือนเปิดใช่เปิดอีกมุมมองหนึ่งอย่าไปคิดว่ามันเป็นบวกเป็นลบแต่ให้คิดถึงว่า
อืม
เอออีกมุมหนึ่งแล้วกันฟังเพื่อพิจารณาคิดเองนะเพราะว่าทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะใช้วิจารณญาณของตัวเองเราไม่มองว่าการดูดวงคือเป็นสิ่งลี้ลับอะไรเลยนะ
อืม ถูกๆๆๆ ไม่
เรามองของเป็นเรื่องของการช่วยพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณและก็ช่วยในการ
อืม
ชี้แนวทางในการดำเนินชีวิตมากกว่า
ใช่
เนาะแต่ว่าวันนี้เราจำกัดด้านเวลานิดนึงเนาะหมอเจไว้เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อสำหรับวันนี้
เจอกัน ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะ
เนาะเดี๋ยวเรารอ
อืม
EP หน้านะวันนี้เวลาจำกัดสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ